วันนี้นะครับผมจะมาขายเจ้าตัว Phuket Air ลำนี้กันครับ จริงๆ ถ้าจะว่าขายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าผมจะส่งต่อให้กับคนที่สนใจเครื่องบินลำนี้ได้ไปดูแลต่อซะมากกว่า แต่ก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดแล้วก็ขั้นตอนการส่งต่อของเครื่องบินลำนี้เนี่ยผมอยากจะขอเล่าให้กับผู้ชมใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับฟังก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงได้ส่งต่อเครื่องบินลำนี้ให้กับคนอื่น เรื่องนี้เนี่ยคือต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมกำลังเพิ่งเริ่มหัดสร้างเครื่องบินลำบังคับลำแรก ๆของผมนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ผมไม่รู้อะไรเลย ผมก็ด้วยความที่เราไม่รู้อะไรเลย เราจะต้องทำยังไงครับ นั่นก็คือเราก็ต้องลองผิดลองถูกนั่นเองครับ และการลองผิดลองถูกของผมเนี่ยเขาก็ต้องซื้ออุปกรณ์มาทำแบบไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันครับ ก็คือผมเองอ่ะผมซื้อมาผมไม่รู้ว่าไอ้ ESC ตัวนี้เท่าไหร่ มอเตอร์ตัวนี้ต้องใช้ ESC เท่าไหร่ แล้วก็รีโมทต้องใช้กี่ channel อันนี้คือผมไม่รู้ ผมมารู้ภายหลังก็ตรงที่ว่าผมได้สร้างเครื่องบินมาแล้ว แล้วทีนี้รุ่นพี่ที่ผมไปสอบถามแล้วก็คำแนะนำจากรุ่นพี่คือเขาบอกว่าให้เปลี่ยนตรงนี้ตรงนั้นไม่ได้ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยน ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยน สุดท้ายคือผมต้องซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยน ตัวเก่าที่ซื้อมาที่ใช้กับเครื่องบินลำนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ พอมันไม่ได้ผมก็เอาถอดมาวางไว้ แล้วหลังจากนี้โปรเจกต์ของผมที่ เริ่มจากนกสบายลำเล็กๆจนไปถึงเครื่องตอง7ตอง7-9-8X เนี่ยกำลังจะมา อุปกรณ์ต่างๆ ก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วทีนี้อุปกรณ์ที่ผมซื้อมาตอนแรกๆอ่ะมันไม่สามารถใส่กับเครื่องตอง7-8X ลำที่ผมทำล่าสุดนี้ได้ ผมก็เลยคิดว่าผมจะต้องทำยังไงก็ได้แหละ ให้อุปกรณ์เนี่ยมันออกไปจากห้องผมหรือว่าบริจาคหรือว่าขายต่อเป็นชิ้นส่วนนี้ให้กับคนที่สนใจได้มาซื้อต่อหรือว่าใช้งานต่อครับ คือถ้าผมเก็บไว้ผมก็เสียดายครับ คือมันวางไว้เฉยๆอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะถ้าส่งต่อให้คนอื่นได้ใช้ก็จะดีกว่านะครับ แต่ก่อนที่ผมจะส่งต่อหรือว่าขายต่ออุปกรณ์มือสองที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ย คือผมได้นึกถึงเรื่องหนึ่งในอดีตครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีคนสนใจในผลงานของผม แล้วก็คนที่สนใจเนี่ยก็คือมีจำนวนไม่น้อยเลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นคอมเมนต์ให้ดูที่ผมหามาในอดีตครับ ก็ถือว่ามีคนสนใจ เครื่องบินผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำขาย แต่ตอนนี้ผมมีอุปกรณ์ที่ผมสามารถสร้างเครื่องบินได้อีก 1-2 ลำ ผมเลยคิดว่าแทนที่ผมจะขายอุปกรณ์ที่เป็นชิ้นๆไปผมเอามารวมเป็นเครื่องบิน1ลำแล้วขายต่อจะดีกว่าครับ ก็เลยเกิดเป็นคลิปขอไอเดียใหม่ๆจากทุกคนหน่อยนะครับ อันนี้ถ้าใครจำได้คลิปนั้นผมขอไอเดียใหม่ๆจากทุกคน เพราะว่าผมคิดไม่ออก ผมนึกไม่ออกว่าอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่เนี่ย มันจะสามารถสร้างโมเดลเครื่องบินลำไหนอีกได้ แล้วก็ มันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ อันนี้ผมไม่รู้ผมเลยสร้างเป็นคลิปนั้นให้ทุกคนได้มาช่วยเลือกแล้วก็ช่วยแนะนำผม นั่นก็เป็นกลยุทธ์นะครับที่ผมจะเอาอุปกรณ์ที่ผมไม่ได้ใช้แล้ว และขอไอเดียใหม่ๆจากทุกคนมาสร้างเป็นเครื่องบิน แล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่สนใจ ตัวอย่างแรกที่ทุกคนเห็นก็ Phuket Air ลำนี้แหละครับ นั่นแหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดที่ว่าทำไมผมถึงได้มาขายเจ้าตัวเครื่องบินลำนี้ หลังจากนี้เราก็จะมาฟังรายละเอียดของเครื่องบินลำนี้กันนะครับ เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินแบบ Boeing 737-200 Phuket Air ลำนี้ไม่ใช่เครื่องบินสเกลนะครับ เพราะผมมองว่ามุมโค้งหรือว่ามุมส่วนต่างๆ หรือว่าจำนวนหน้าต่างเนี่ย มันไม่ได้เหมือนของจริงขนาดนั้น ผมก็เลยไม่ใช่เครื่องบินสเกลนะครับ แต่แค่ผมได้inspire มาจากเครื่องลำนั้นเฉยๆ แต่มันยังไม่ใช่เครื่องบินสเกล อันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่ 2 คือด้วยความที่เครื่องลำนี้มีเพียงลำเดียวและเป็นงาน handmade สร้างด้วยมือแล้วเนี่ย มันก็เลยอาจจะมีรอยบุบหรือรอยตำหนิอยู่บ้างนะครับ ส่วนสเปคต่างๆของเครื่องบินลำนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้รายละเอียดมากขึ้น หรืออยากรู้ว่าเครื่องบินลำนี้สร้างมาจากอะไร ก็สามารถคลิกไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นคลิปขั้นตอนการสร้างเครื่องบินลำนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวคือขอนอกเรื่องก่อนนะครับ คือตอนแรกอะผมไม่คิดว่าผมทำคลิปสร้างเครื่องบินลำนี้มา ไม่คิดว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้ถึง 2,000 คน ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่หลายคนก็ติดตามผมแล้วก็เข้ามาดูถึง 2,000 คนเลยคลิปนั้น ตอนแรกผมคาดหวังว่าน่าจะมีคนดูประมาณสัก 1,200หรือว่า 1,300 คนเนี่ย อันนี้คือ 2,000 คนอ่ะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ต่อไปคือสิ่งที่ควรรู้เมื่อได้รับเครื่อง Phuket Air ลำนี้ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือทุกคนจะได้ไปพร้อมกับ packaging แบบนี้ ไม่มีรีโมท ไม่มีแบตเตอรี่ แต่ถ้าให้ผมแนะนำรีโมทที่ควรใช้เนี่ย คือต้องใช้รีโมทที่มากกว่า 6 Channel ขึ้นไป และแบตเตอรี่ต้องห้ามต่ำกว่า 40C 5,000 มิลลิแอมขึ้นไป เครื่องบินลำนี้มี retractable ด้วยนะครับ ก็คือมันสามารถพับล้อแล้วก็กางล้อได้ แล้วก็มี reverse thrust ด้วยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยลดความเร็วเครื่องบินลำนี้ในเวลาที่เราลงจอด Flap ของเครื่องบินลำนี้เป็น flap แบบ fix ไว้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะให้มันสามารถกางหรือเก็บ flap ได้เนี่ยก็สามารถไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ และอย่างที่ทุกคนเห็นครับเครื่องบินลำนี้ไม่มีช่องหรือว่าฝาเอาไว้ใส่แบตเตอรี่ การใส่แบตเตอรี่ของเครื่องบินลำนี้เนี่ยคือเราจะต้องวางแบตเตอรี่ไว้ที่ปีกก่อนนะครับแล้วเราค่อยประกอบลำตัวเครื่องบินเข้ากับปีก แล้วค่อยขันน็อตเราถึงจะสามารถนำเครื่องไปแท็กซี่หรือว่านำขึ้นฟ้าได้นั่นเองครับ ประวัติคร่าวๆของเครื่องบินลำนี้นะครับก็คือเครื่องบินลำนี้บินมาแค่ flight เดียวนั่นก็คือ demo flight ครั้งแรกนั่นเองครับอาการบินของเครื่องบินลำนี้เป็นยังไงเนี่ยคืออันนี้ผมตอบให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่เข้าใจว่าอาการบินดีของเครื่องบินแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไง ผมตอบได้แค่ว่าเครื่องบินแต่ละลำเนี่ยมันจะมี character การบินเป็นของตัวเองอยู่แล้วครับ ราคาครับของเครื่องบินลำนี้เท่าไหร่ ราคาของเครื่องบินลำนี้เนี่ยพร้อม packaging ราคาอยู่ที่ 6,500 บาท พร้อมส่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่านี่น่าจะเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับเครื่องบินประเภทนี้ ทำไมผมถึงบอกว่านี่เป็นราคาที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่ากลุ่มคนส่วนมากที่เล่นเครื่องบินบังคับเนี่ยคือกลุ่มคนที่สร้างเครื่องบินบังคับได้ และด้วยความที่เครื่องบินลำนี้ทำมาจากกระดาษแข็งนะครับ ถ้าใครที่ได้ไปเนี่ยก็สามารถตัดแบบเครื่องบินลำนี้เพื่อทำเป็นเครื่องบินลำใหม่ขายได้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ได้เครื่องบินลำนี้ไปแล้วอยากลอกแบบเครื่องบินลำนี้มาขายนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ผมยินดีเลยด้วยซ้ำ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้คือผมเดานะครับว่าถ้าเขาได้ไปเนี่ยอาจจะเอาไปตั้งโชว์หรือไม่ก็เอาไปจัดแสดงให้กับใครหลาย ๆ คนได้เห็นซะมากกว่า อันนี้คือผมเดานะครับ แต่อย่างที่บอกครับเครื่องบินลำนี้มีเพียงลำเดียว ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อผ่านทางชื่อ FB ที่ผมขึ้นไว้ให้ได้ตรงนี้นะครับ สามารถเข้ามาคุย สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ และผมไม่ได้ส่งต่อแค่ Phuket Air ลำนี้ลำเดียวนะครับ แต่ผมยังมีรีโมทของ Futaba รีโมทของ Fly Sky และโมเดลประกอบเครื่องบิน Boeing 737-800 สเกล1ต่อ 144 มาใช้งานต่อเช่นเดียวกันครับ ถ้าใครสนใจสิ่งเหล่านี้ด้วยก็สามารถทักเข้ามาคุยกับผมได้นะครับที่ FB ที่ผมขึ้นไว้ หรือสอบถามราคากับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค คลิปนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำอะไรอีกก็รอติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Rc nok Dechawat ขอขอบคุณและสวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า